ครับอันนี้ก็คือดงว่านนะครับ นี่ว่านนี่ว่านอะไร นั่นอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นแบบนี้ อืมมันกำลังออกดอกครับผม อืม อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือ ว่านพญาว่านครับผมพญาว่าน นี่คือพญาว่าน นั่นนี่ไม่รู้เป็นว่านอะไรมันเป็นว่านหรือเป็นดอกกระเจียว <coughs> อันนี้เขาบอกว่าเป็น ว่านดอกทองครับผม
Okay. Yeah.
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นพญาว่าน ลักษณะจะเป็นดอกเหมือนดอกกระเจียวครับผม ดอกกระเจียว ต้นจะแดงๆครับผม อันนี้คือต้นจะแดงๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม พญาว่าน อันนี้ก็คือว่าน ว่านเสน่ห์นะครับ ส่วนมากเขาจะหาดอกมัน เอาไปทำเสน่ห์ครับผม อันนี้คือดงว่านครับผม อันนี้ก็ อันนี้คือดงว่านนะครับ อีกต้นหนึ่ง วันนี้ผมจะพาชมบ้าน ว่านเยอะมาก อันนี้ก็คือไก่ฟ้าพญารอ นี่คือไก่ฟ้าพญารอจะเป็นลักษณะแบบนี้ อืม อืม อันนี้ก็คือว่านเสน่ห์ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ครับมัน ต้นใหญ่ นี่ก็คือว่านนะครับผมเนาะ ดงว่านดงว่าน คลิปนี้ถ่ายกันยาวๆไปเลยครับผม ดงว่านนะครับ อืม ดงว่านวันนี้พาชมดงว่านเมื่อวาน เมื่อวานพาชมสวนดอกไม้วันนี้พาชมดงว่าน อืม นี่ว่านนี่ก็จะเป็นดอก มีดอกเล็กๆครับผม มีดอกมันเล็กๆนี่ดอกครับผมมีดอก ผมจะเด็ดให้ดูดอกมันเล็กนิดเดียว ดอก อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ไม่รู้ว่านอะไรนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ มันเป็นของเสน่ห์อันนี้ก็คือขมิ้น อันนี้คือขมิ้น ว่านเยอะมากครับผมแต่หาดอกยังไม่เจอนะครับ นี่คือป่าดงว่าน ดงว่านดงว่าน เป็นเอาไปทำเสน่ห์ไปผสมนะครับไปผสมนี่เห็นดอกอันนี้เราจะมา จะเอาให้ดูครับผมนี่ดอกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะขึ้นมาครับผมนี่ นี่ดอก นี่คือดอกว่านครับผมเขาบอกว่าว่านตัวนี้เป็น เขาว่าเป็นบ้านดอกทองครับผมมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่นะครับ นี่ ปลูกไว้เยอะครับผม อันนี้ก็คือฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรแก้โควิด อันนี้ก็คือดอกที่ว่าเป็นเสน่ห์นะครับดอกแบบนี้ เป็น อันนี้ก็ เขาก็เขียนไว้ครับห้ามเด็ดดอกไม้ ก่อนได้รับอนุญาต ห้ามเด็ดดอกไม้ก่อนได้รับอนุญาต อันนี้คือสารพัดบ้าน วันนี้ผมจะพามาชมบ้าน ของอาจารย์ อาจารย์ทวัฒน์ ทวัฒน์อาจารย์ทวัฒน์ คลิปนี้ถ่ายกันยาวๆไปเลย ครับผม ผมว่ามันเป็นดอกกระเจียวมากครับผม อันนี้ก็คือ เขาบอกว่าไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้ก็คือไก่ฟ้าพญาลอต้นมันจะยาวขึ้นไปนู่นสูงไปนู่น ต้นประดู่ ต้นประดู่นะครับนู่น ครับอันนี้ก็คือไก่ฟ้าพญาลอจะขึ้นไปแล้วนู่น เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ครับ อันนี้ก็คือ ดอกว่านหรือดอกกระเจียวผมก็ไม่เข้าใจครับวันนี้เนาะ ครับผม นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ผมมาถ่ายทำตอนเช้าๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม